มีเรื่องหนึ่งนะครับ ผมเส้นเลือดหัวใจนะครับ เวลาเราหายใจเนี่ย หายใจลึกๆเนี่ย มันจะเจ็บนะครับ มันจะเจ็บนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมเคยไปซื้อของท้องตลาดของยี่ห้อหนึ่งนะครับ ของเครือข่ายมากินนะครับ เรากินไปพอเรากินอ่ะ มันก็ดีนะครับ แต่พอมันหมดอ่ะ มันก็เจ็บมาอีกนะครับ ก็หลังจากนี้ผมกินกับสารสกัดจากผักห้าสีแล้วก็งาดำนะครับดีแบล็กเซซามินของเราเนี่ยผมกินมาเรื่อยๆนะครับไอการที่เส้นหัวใจเนี่ยที่เราหายใจลึกๆแล้วมันเจ็บเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันหายไปเลยนะครับ อาการแบบนี้ก็ไม่อาการแบบนี้ก็หายไปเลยนะครับ ดีขึ้นนะครับ ผมก็ลองหายใจลึกๆนะครับ แต่ช่วงนี้มันไม่มีแล้วนะครับ ก็จากการที่เรากินมานะครับ กินมาเรื่อยๆนะครับ อาการต่างๆนะครับ มันก็จะค่อยๆหายไปนะ